าที่สนามอาบะอาชาบับพาลีนะครับของที่มุนดูไบประเทศสหรัฐอราบเอมเรตนะครับชมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับฟีฟ่าเอแมชรับเป็นเกมคู่ระหว่างทีมชาติซีเรียนะครับพบกับทีมชาติไทยในส่วนการบรรยายวันนี้ครับมีคุณนิติพันธ์สมบุตรและผมเด้ทินอาลิกาเล่เป็นทีมผู้บรรยายนะครับในตัวฉันก็จะมีการอัดฉีดให้ด้วยคนละ5 0,000่บาทนะครับรวมแล้วในกระลานสองธีรทรมาที่สุพนัทเหมือนตา ไหลเข้ามาสุขัยเจเดตหมอรับชนาธิปไม่มีใรประกบยอดลูกนี 2> yeah, 2มาลูมง à, แต่ว่าบอลมันไปนเข้ามือของผู้รัาสระตูนะครับโอ้ oh, จังหวะบุกชุดแรกของทีมไทยลูกมงของดิคลัสมิเคิลสันครับอยู่ที่ทอมเบียไอเวียเทพนี่เป็นนักเตะที่จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดในไทยลีกตอนนี้นะครับสำหรับเบลเทพป้อมพัน เอครับชนาทิพย์ไหลเข้าช่องนี้มาได้สวยสุภชโชคยอดเข้ามาลูกนี้โดนมงสกัดทิ้งออกไปก่อนครับโดยมิดานี่เกือบถึงสุภาชัยใจเด็ดเหมือนกันนะครับโอ้โหประสานงานกันน่ากลัวรจริงครับทีมไทยโอ้การบุกชุดที่2ของทีมไทยนี่หดขึ้นไปนิดหนึ่งทางคัสคาโวไทยเก็บได้บุกตอ่อเอาครับมาเป็นชุดๆอยู่ที่ว่าจำแม่นหรือไม่แม่นธีระทรธีรให้ชนาทิพย์ ชนาทิพย์แต่งมาแล้วไหลออกมาให้สุบรรณสุบรรณแต่งรับยิงลูกนี้โอ้โหหลอกเล่นทางเสาแรกครับแต่เจาก็าบอลมันเสียดเสาไปนิดเดียวก็วถือว่าโอกาสเริ่มมาแล้วนะครับสําหรับทางซีเรียครับคาบินโอม่าคาบินจี้เข้ามามองตรงกลางยอดเข้ามาแล้จวจังหวะนี้ตรงกลางหน้าประตูยิงโอ้โหาโซมาบอลมันหลุดแม่มันผ่านหน้าประตูออกไปครับตัดกลับ,บาเป็นบอลของไทยนะครับ อินสาดาให้ปฏิวัติเปิดไม่ดีอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงครับต้ยิงโอ้โห1น่งูเลยครับโอ้โหทางโอมาเอาโซมาทำประตูให้กับทางซีเรียขึ้นนำนะครับนาทีที่26โอ้โหจังหวะนี้ผิดพลาดครับปฏิวัตโอ้โหพลาเต็มๆเลยครับจ่ายส่งจากผู้เล่นซีเรียครับแล้วเป็นนี่ครับโอมาโซมาครับได้เลือกมุมเลยครับโอ้โหยิงลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับ ต่ลองเสียงยิงเลยหรือเปล่าพีระทรจากับพีระดนพีระทรเท้าซ้ายปัดลูกนี้ <c oughs> บุกชุดนี้ต้องให้ได้จบนะครับอาพีะะระธรกลับมาที่ชนาทีแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โมงเรียบร้อยครับหนึประตูต่อหนึ่งสับสุกนันเหมือนตาโอ้โหทำจนได้ครับในช่วงท,นทดนเหลาวินาทีสุดท้ายเลยครับ มาได้ช่วงเวลาพอบอกพอเจาะได้ชมกันอีกครั้งครับนี่ครับเปิดเข้าศาีรษะเลยครับคราวนี้ไม่เล่นสั้นแล้วครับเปิดยาวขึ้นหน้าไปบอลตกมาชนาทิพเอาครับชนาทิพยังไงชาทิพลากเข้าไปชนาทิพล็อกไปล็อกมาชนาทิพโอ้โหใจคอจะแหวกยังได้อยู่ทีครับมาที่ธีทรทรธีรทรออกไปที่มิเิลสันมิเิลสันไหลสั้นๆมาลูกนี้สุขะโชคโอ้โหยัดเข้าไปติดเซฟ ชมกันอีกครั้งครับโอ้โหไหลสวยครับให้กับสุภโชคครับแล้วก็ยัดเลยครับจังหวะนี้แต่ทุบออกมาได้ครับซิเลียตังเก็บบกกันขึ้นมาใหม่เอาครับเล่นเสียงสั้นๆจังหวะนี้ของถ้าเอามาวัดเข้ามาแล้วปฏิวัติโอ้โหดวลเส้นเป่าจุดโทษครับโอ้โหปฏิวัติเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยจะเข้าไปสกัดแล้วนะครับแล้วก็ยังแต่ว่าก็ยังเป็นจุดโทษนะครับ ที่ทะลุเข้ามาขขออันโซมาแล้วก็ถึงตัวล้มลูกนี้ก็โหดีดอาครับสัญญาณนกบีดมาคาบินยิงลูกนี้โอโ้โหพุ่มไปโคละทางครับปัจจุวัติ2ประตูต่อนหนึ่งนะครับซีเรียออกนำไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผออมาคาบิน,นครับก็เป็นคนที่ยิงประตูสูงสุดให้ทีมของซีเรียครับเป็นคนสังหารจุดโทษลูกนี้ครับชนาท จะให้ลูกนี้เสียบอลไปกับทางซีเรียเอาครับขาบินคาบินโดนชนาาทิพย์แย่งไปจากเท้าเข้าแล้วชนาทิพย์เขาสายเขาสายแลวยิงแฉลบอ้โหไม่ผ่านมือครับู<ง>ุเล่นสำรองที่มีความสดนะครับลงมาไล่สุนัตโมงมาโดนโมงโตเข้าไปโอ้ยแล้วลูกนี้บอลหลุดก็มาเอาละครับรามาดานลามาดานยิงลูกนี้มาตรงตัวของทางปฏิวัติออกมาทางซ้ายปฐมพล ปฐมพลตัดก็มาตรงกลางปฐมพลลากมาปฐมพลต่าง่าเหมือนจะยิงครับบนกนมาใม่ยังไงครับยังไม่รู้จะเลือกใครให้ไปที่ชนาทิพชนาทิพเปิดยัด้ามาตรงกลางสุปรัณจะให้กับสุระโชคยังได้อยู่ครับอยู่ที่มิเกลซันมิเกลซันเปิดเลียดเข้ามาลูกนี้จับแล้วจิ้มโอ้โหปฐมพลโอ้โหจอๆครับแต่ว่าลูกนี้จิ้มแล้วโดนไม่เต็มโอ้ยิงลูกนี้หรือเชื่อที่จีนไทยไม่ได้ประตูตีเสมอบ พย้ยาไม่กีหลาครับเตะจิ้มโอ้เบามากครับเลือกย้อนออกมาทั้งด้านขวาครับบอลยังได้อยู่จงังหวะนี้ของไซมอนอามินเปิดติดยังได้อยู่อามินกลับคืนหลังมามาดานียวางมาบอลตกเขียงกันเล่นหรือเปล่าระวังนะครับมหาลูกนี้จะไปข้างหน้าแต่ว่ายังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ลิฮานีให้บอลมาแล้วจังหวะน,นี้แตงยิงโอ้โหสามหนึ่งเลยครับโอ้โหเขาบุกขึ้นมานี่แบบมาเป็นแผงนะครับและสุดท้ายเนี่ยได้จบนะครับจังหวะที่ทีมไทยไปเสียได้บอลแล้วมีกเรสละเข้าไปแย่งคือนกลับมาไหลามาล็อกกลกทีนึงก็เอาชัวรี่คือความแน่นอนของซีเรียครับครับทีทรทอนเปิดติดโอ้โหโดนดักเอาไว้ได้แล้วมาเร็วเลยครับจังหวะนี้ของรามาดาน ลามาดานเล่นสั้นๆกับอาคาบินลิฮานียวางออกไปทางด้านขวาแม่นด้วยจังหวะนี้ยอดแฉลบมาแล้วก็เก็บตกได้ลัสซับโอู้ยิงไปลูกนี้โดนปัดได้นะครับลูกยิงของรามาดานปัิวัตินี่ปัดแล้วตัวซ้ำเนี่ยมาไม่ทันจะมีตัวมาโฉบตรงเสาแรกนี่นะเิดต,ติดยอดเข้าไปอีกทีนึงลูกนี้แต่งยิงโอโหบอลไ่ตรงคอปตมบอล ทิติพันธ์มิเคลสันตากมามิเคลสันมองไกลๆแล้วเปิดเข้าไปตีล้วก็ส้ามีทีโดยสุภาสุโชคก็ไปตรงตัวอีกครับสุพนัสทู่มาปฐมพลฝังเข้ามาตรงกลางพีรพัฒน์ให้ปฐมพลไปที่สุพนัสกลับไปที่ปฐมพล ยอดมาลูกนี้โดดชกออกมาได้ครับโดยทางมาานเนียและพุทธศิลป์ก็ะเป่านุวิดหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับซีเรียรไป1ประตูต่อ3นะครับ